ก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ที่ช่อง Computer Channel นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้จะมาทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็บอกได้นะครับว่ามานินทาลับหลังนะครับว่าวิชาอะไร แต่ขอไม่บอกเอ่ยวิชานะครับ แต่ พูดถึงอาจารย์ใน ข้อดีและข้อเสียของแต่ละวิชาดีกว่านะครับ อ่าวิชามีบาง อ่ะวิชาบางวิชาก็อาจารย์ใจดี สั่งงานน้อย บางวิชาก็งานเยอะนะครับ แต่บางวิชาก็ มามาช้าปล่อยเลทเลทเยอะมาก มาก แทบทุกคาบ เลยนะครับ ที่เรียนวิชานี้แทบทุกคาบ เพื่อนผมบอกเลย จังบ่นแทบเหมือนผมเลย ปล่อยเลททุกคาบ ทนไม่ไหวจริงๆครับ เลยต้องทำคลิปนี้ เมื่อวานก็ปล่อยเลทไป ยี่สิบ นาทีนะครับ ผมก็ไปเข้าอีก เครื่องหนึ่งนะครับ ไปเรียนอีกวิชาหนึ่งเพราะเครื่องผมตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ เข้าสองมิตรไม่ได้ ก็เลยต้องทำแบบนั้นนะครับ ต้องเปลี่ยนเครื่องเลย เพื่อไปบอกอาจารย์ครับ ก็มีเพื่อนอีกคนนึงนะครับ ก็เข้ามาด้วยกัน ก็พูดคุยกับอาจารย์แล้วก็นินทาครูไปด้วยนะครับ ก็นินทาว่าครูเขาปล่อยช้าไม่ปล่อยเลยครับครูเขาถามว่า งั้นงั้นยกคลาสเลยไหมผมตอบไม่ครับ ก็ <laughs> ตลกนิดหน่อยนะครับ ก็ยกคลาสมันไม่ดีนะครับ ก็อยากเรียนนะครับ เฮ้อ คราวหน้าคราวหลังอาจารย์ก็มาเร็วปล่อย ปล่อยตามเวลาไม่ว่า แต่อย่าปล่อยเลทแล้วกันนะครับ ถ้าอาจารย์รู้ตัวผมก็ขอโทษเลยครับ อย่าตัดเกรดผมนะอาจารย์ ก็อาจารย์ใจดีนะครับ บางวิชาก็ให้ทำแค่ สอบเก็บคะแนน สอบกับเก็บคะแนนแล้วก็ทำงานแค่นั้นเอง บางวิชา บางวิชานี่งานเป็นสิบเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นล้าน บางวิชามีงานเป็นคาบอะครับ บางวิชา ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เดี๋ยว ถ้า อาการยังไม่ดีขึ้นก็จะมี อี พี สอง หรือว่าอยากให้มี อี พี สอง ก็คอมเมนต์มานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันและห้องเดียวกันนะครับ ก็ เงียบๆไว้นะครับว่าใครนะครับ เรารู้กันอยู่เนาะเรารู้กันอยู่ ถ้ารู้ๆกันอยู่ ก็เงียบๆไว้อย่าไปฟ้องจารย์นะเพื่อน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ